สวัสดีครับ TeeHuay Channel ของ Arsenal แฟนครับก็ผม วันนี้วันอังคารที่ 10 มิถุนายนครับ 2568 นะครับแหมก็เมื่อคืนนี้ฟุตบอล โลกรอบคัดเลือกนะ ก็ในวันที่ทีมไทยเราไม่มีโอกาสนะไม่รู้จะไม่มีโอกาสที่ลุ้นแบบลึกๆเมื่อไหร่ก็ได้มาลุ้นของ บรรดาทีมต่างๆนะโดยเฉพาะทีมที่ มีนักเตะ Arsenal นะครับเมื่อคืนนอร์เวย์ก็เก็บชัยชนะ ได้อีกนัดหนึ่งแล้วนะครับเป็นนัดที่ 4 ติดต่อกันเลยนะเมื่อคืนนี้ก็บุกไปชนะเอสโตเนีย 1-0 นะครับในขณะที่อิตาลีไม่มีริคาโดคาลาฟิโอลีนะครับก็ชนะมอลโดวาไป 2-0 เบลเยียมครับเมื่อวานเลโดทอสซาลงเล่นครึ่งเดียวนะแล้วก็ชนะเวลไปได้ 4-3 โอ้โหก็สนุกนะก็อันนี้ก็เป็น ที่เกี่ยวข้องกับบรรดา Arsenal ละกันนะครับคราวนี้เดี๋ยวจะมีเรื่องของอัปเดตด้วยวันนี้ตลาดจะปิดรอบแรก นะวันที่ 1 วันที่ 10จะปิดรอบแรกแล้วเดี๋ยว 15 จะเปิดอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวว่ากันละกันนะขออนุญาต <coughs> เสียงค่อนข้างแหบ <coughs> พี่น้องบอกให้เอาธงมาไว้ทางขวา ก็ลองดูสวยไหมนะครับแต่คงจะไม่หล่นลงมาฟาดกระบาลนะ <laughs> ก็ฝากคุณด้วยสินค้าละกันนะครับทั้งในเรื่อง ที่ อยู่ในติดแท็กสินค้าเนี่ยแถวหรือแถวนี้ไม่รู้นะมีก็เข้าไปกดดูกันหน่อยครับรับรองเป็นสินค้าราคาถูกกดเข้าไปอาจจะเจอสินค้าที่ท่านชื่นชอบนะไม่ว่าจะเป็นพวกกาแฟของกินเล่นเครื่องดื่มนะครับแล้วก็ของใช้ใบมีดโกนอะไรพวกนี้ก็ฝากช่วยสนับสนุนช่องด้วยละกันครับรวมทั้งถึง หมึกแก้วคลาสสิกของปาเต้ครับแล้วก็หมูกระจกไร้พ่ายน้ำยำ Ohepe นะครับรวมถึง ทีมงาน AAU ที่ 21 นะครับก็ฝากไว้กับพี่น้องด้วยเดี๋ยวจะมีอีกหลายตัวนะก็ค่อยๆไล่เรียงกันนะตอนนี้ก็มีเรื่องของเครื่องฟอกอากาศที่เข้ามานะครับแล้วเดี๋ยว เรื่องของรถมือสองนะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันเดี๋ยวขออนุญาตจัดเรียงเรียบเรียงหน่อยมันจะได้ไม่เยอะในห้องนะครับเอาพอประมาณนะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกก็ผ่านไปนะของไทยก็จะมีวันพรุ่งนี้นะที่จะเตะ เอเชียนคัพครับเดี๋ยวค่อยว่ากันเรียงร้อยกันในวันพรุ่งนี้นะกับตอนนี้อากาศเมื่อคืนก็เล่นจนเต็มนะก็ไม่มีอะไรก็ถือว่าผ่านจบสิ้นภารกิจแล้วนะครับสำหรับนักเตะที่ลงให้ทีมชาติ2นัด เนาะจบสิ้นฤดูกาลเสร็จจะต้องมาวิ่งให้ทีมชาติอีก2นัดครับและทีนี้ก็จะเป็นการพักร้อนยาวๆนะครับสำหรับ บรรดานักเตะหลายคนของเรานะทั้งทอสซาก็เรียบร้อยไปแล้ว2แมตช์นะครับแต่ได้ลงแมตช์หนึ่งก็โอเคนะเดี๋ยวจะมีมาร์ตี้ก็จะลง นะมาร์ตี้ก็จะลงกับบราซิลนะครับนอกนั้นก็ เปียเล็กซันเดอร์ชินโก้อะไรพวกนี้น่าจะจบละนะก็ได้พักกันยาวๆเลยนะครับตั้งแต่วันนี้วันพรุ่งนี้แหละก็คงจะกลับบ้านหาครอบครัวแล้วก็พาไปเที่ยว พักร้อนนะครับ Welcome to Thailand นะถ้าใครที่คิดว่าไม่ไปไหนคิดไม่ออกก็มาเมืองไทยก็ได้ นะมาเมืองไทยไปเที่ยวที่เขาแบบต้อนรับนักท่องเที่ยวแบบสุภาพและไม่เอาเปรียบนะประเทศไทยยังมีอีกหลายที่นะครับก็ Welcome to Thailand ล่วงหน้าแล้วกันไม่รู้ใครจะมาบ้างนะ ในปีนี้นะครับ พูดถึงสถานการณ์ในวันนี้ก่อนนะครับในวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายอย่างที่บอกว่าตลาดนักเตะจะปิดลงนะครับตลาดนักเตะรอบแรกนี้เปิดมาตั้งแต่วันที่1 มิถุนายนครับจะถึงวันที่10ก็คือวันนี้นะแล้วก็จะกลับมาเปิดอีกทีคือหยุด5วันผมก็ไม่แน่ใจว่าหยุด5วันเพื่ออะไรวะนะแล้วก็จะกลับมาเปิดอีกทีรอบ2คือวันที่16มิถุนายนนะครับไปจนถึงลากยาวไปถึง1กันยายนเลย นะอันนั้นถึงจะปิดทีนี้แหละช่วงเวลาตั้งแต่1มิถุนาไปจนถึง1กันยาเนี่ย มันแน่นอนจะเห็นแน่นอนครับแต่ว่าช่วง2วันนี้ก่อน นะที่เริ่มปิดดีลเพราะว่าหลายทีมคงจะต้องเริ่มปิดดีลให้ได้ โดยเฉพาะทีมที่จะไปสโมสรโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรอัลมาดริดเดี๋ยวรู้เรื่องไอ้ชูเมนดี้ถ้าเผื่อไปชูเสื้อกับทางนู้นก็ถือว่าจบนะแต่เดี๋ยวผมมีข่าว confirm มาจากหลายๆคนเลยนะ confirm มาว่า ชูเมนดี้จะมาอยู่กับเราเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับตลาดจะปิดไปนะวันนี้นะครับวันที่10แล้วก็จะเปิดอีกทีวันที่16ของเราตอนนี้ ที่มีเข้าข่ายอยู่ตอนนี้มีอยู่4คน ผมไล่เรียงให้อย่างนี้นะครับไล่เรียงให้4คนก่อนนะจะเปิดตัวก่อนรอบนี้เลยไหมหรือจะรอรอบหลังนะครับมันมีเงื่อนไขอยู่ เคป้านะครับตัวของเคป้าอาริสบาลาก้านะ5ล้านปอนด์ที่เราจ่ายค่าฉีกสัญญาเชื่อไหมหลายๆทีมนะครับหลายๆเพจของทีมอื่นเนี่ยเสียดายรู้เปล่า เสียดายที่เราสามารถไปเอาเคป้ามาได้ด้วยราคาเพียงแค่5ล้านปอนด์เท่านั้นเอง ถือว่าถูกมากๆครับตอนที่เคป้าเข้ามาย้ายมาเนี่ย ตอนนั้นย้ายมาจากบิลเบาป่ะย้ายมาเชลซีเนี่ยแพงเป็นอันดับโลกเลยมั้ยแซงพี่หมีตอนนั้นใช่ป่ะ แล้วก็ มีปัญหากับเชลซีครับจนในที่สุดก็ถูกยืมไปเรอัลมาดริดถูกยืมไปบอร์นมัธแต่กลายเป็นว่า ภาพลักษณ์ตอนก่อนนู้นที่มีอาการเกรี้ยวกราดมีอาการไม่เชื่อฟังโค้ชอะไรพวกเนี้ยผมว่ามันถูกขัดเกลาด้วยอายุอานามที่มากขึ้นนะครับแล้วตอนนี้เคป้าก็อายุ30ละและสิ่งที่ได้เห็นก็คือในฤดูกาลที่แล้วที่เขาลงเฝ้าเถาให้บอลหมัดโอ้โห โคตรนิ่งโคตรเก่งใช้เท้าดีนะความนิ่งความสุขุมเยือกเย็นครับแล้วก็ความคล่องแคล่วปราดเปรียวไม่ได้ลดน้อยลงเลยนะสำหรับเคป้าอาริสบาลากานะครับก็เดี๋ยวน่าจะเปิดตัวกับเราแต่ผมไม่รู้ว่าจะเปิดภายในวันนี้หรือ2วันนี้หรือเปล่านะก็ รอกันนิดนึงนะครับให้ทุกอย่างมันลงตัวก่อนนะสำหรับคนนี้เคป้าแหมอย่างที่บอกหลายๆเพจหลายๆช่องของทีมอื่นเสียดายเลยอ่ะเสียดายเลยว่าโอ้โหทำไม Arsenal ไปได้ตัวและได้ราคาค่าตัวที่ถูกเหลือเกินสำหรับด้วยคุณภาพและฝีมือนะครับและการที่เคป้ามาก็คือเขาต้องยอมรับได้ว่าเขาจะต้องมาเป็นมือสองแต่เป็นมือสองที่พร้อมไง เป็นมือสองที่พร้อมไม่ใช่เป็นมือสองที่แบบความห่างระหว่างมือหนึ่งมือสองมันห่าง นะเป็นมือสองที่บรรดาแฟนๆหรือสตาฟโค้ชหรือบรรดาเพื่อนร่วมทีมเนี่ย มีความมั่นใจว่าสมมุติเกิดเหตุ พี่ดาวิดไลย่าเจ็บไข้ได้ป่วยโดนละไข้เหลืองไข้รากสาดไข้หวัดอะไรพวกนี้เล่นงานเราก็ยังมีผู้รักษาประตูมือสองที่ไว้ใจได้อันนี้คือความ ต้องบอกว่า อันนี้ต้องชื่นชมนะครับต้องชื่นชมทีมสตาฟทีมแมวมองด้วยโดยเฉพาะพี่อันเดรียแบต้าเนี่ยเขาก็ทำงานได้อย่างดีแล้วเขาก็รู้ว่า เราควรจะเสริมตรงไหนเพราะนั้นอย่างที่บอกครับเขารู้ว่าทีมจะต้องเติมเต็มตรงไหน และมันจะต้องเป็นการเติมเต็มที่ถูกต้องถูกใจถูกจังหวะถูกเวลาด้วยเพราะนั้นใจเย็นๆนะอย่าหัวร้อนใจเย็นๆบอกมาหลายหนแล้วนะครับให้ทำใจร่มๆใครมาก็คือมาแหละนะสำหรับเคป้า มาถึงมาตินชูเมนดี้นะครับมาตินชูเมนดี้ตอนนี้ ล่าสุด เรอัลโซเซียดาดขอนะครับขอให้ดีลนี้จบสิ้นเป็นทางการพูดง่ายเป็นการยืมเป็นการจ่ายเงินอะไรกันภายในวันที่1คือรอวันที่1ขอให้จบมิถุนายนนี้ก่อน เพื่อที่จะโยกงบบัญชีเป็นของปีหน้า โยกงบบัญชีเป็นของปีหน้านะครับทุกทีมมันก็มีปัญหาเรื่อง PSR มีปัญหาเรื่องพวกนี้แหละแต่ว่าเขาจะจัดสรรการกันยังไงเพราะนั้นค่าตัวชูเมดี้ประมาณ 60-70 เนี่ยขอให้อาร์เซนอลลงนะนัดจ่ายให้เป็นฤดูกาลหน้าเพราะฉะนั้นทางเรอัลโซเซียดาดยืนยันมาแล้วนะครับว่าขอเป็นวันที่1มีข่าวนะครับข่าวของเอาพี่ของ ตัวของแฮนโดอาร์เซนอลก่อน แฮนโดอาร์เซนอลเนี่ยเขาเปรียบไว้ค่อนข้างดีนะครับ เขาเปรียบไว้แบบดีมากๆเขาบอกว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้วันสองวันเนี่ยจะมีข่าวนะจะมีข่าวมีอะไรมากมายแต่ว่าพวกเราคงจะต้องใช้จิตและสมาธิในการฟัง โอ้เป็นคำพูดที่ดีมากเขาบอกว่าอะไรป่ะเขาบอกว่าจงโฟกัส กับคำพูดไม่ใช่แค่เสียงเพราะมันคือสายฝนที่ทำให้ดอกไม้เติบโตไม่ใช่เสียงฟ้าผ่าเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง เขาบอกให้ฟังถ้อยคำที่เป็นความจริง นะ ให้ พวกเราแฟนเนี่ย ให้มีสมาธิให้มีจิตกับเรื่องของจริงเพราะฉะนั้นต้องอย่าไปฟังข่าวปั่น ยอมรับไหมครับว่าอาร์เซนอลเราขายได้ถ้าขายไม่ได้เพจช่องอื่นที่ดังๆมันไม่เอาเราไปเล่นหรอกถูกไม่ถูก ในขณะที่ทีมตัวเองไม่รู้จะเล่นอะไรอ่ะไปเอาทีมอื่นก็ทีมที่ขายได้คืออาร์เซนอลแขวะพิต้าบ้างนะแขวะนักเตะคนนู้นคนนี้มั่งแขวะการแชมป์ว่าวบ้าง แกะความล้มเหลวของฤดูกาลที่ผ่านมาคือไม่มีอะไรเล่นมันก็ขุดเอาทีมอาร์เซนอลมาเล่นเลือกเอาแต่ละประเด็นแต่ประเด็น แกเอาความช้ามั่งทีมอื่นเปิดตัวกันตุ้มตุ้มตุ้มแต่ในขณะที่ทีมอื่นเปิดตัวกันตุ้มตุ้มตุ้มถ้าคุณแฟนเป็นแฟนทีมนู้นคุณก็จะรู้ว่าอ๋อมันมีความเคลื่อนไหว มันมีการปฏิสัมพันธ์กันมาก่อน ไอเราเป็นแฟน Arsenal คุณจะไปรู้เรื่องลึกของแมนซิตี้ไหมคุณจะไปรู้เรื่องลึกของเชลซีไหมว่าเขาจับตามองใคร มันก็ไม่รู้ พอเขาเปิดตัวมาโอ้โหรวดเร็วทันใจใช่ป่ะ แต่ความจริงเขาติดต่อกันมาแล้วก็เหมือนกับของเรา ก็ติดต่อกันมาแล้วนะมีหลายเคสที่ผมเคยยกตัวอย่างแล้วบรรดาเพจเมืองนอกเขาก็ยกเคสคล้ายๆกับดิแกนไลท์ด้วยนะช่วงระหว่างดิแกนไลท์ที่เวลารอที่จะมา Arsenal เนี่ยโอ้โหข่าวบาเยิร์นก็อยากได้นะทีมใหญ่ทีมโตอยากได้หมดเลยลงข่าวเดี๋ยวจะโดนปาดหน้าแล้วทำไมมีแต่เรื่องของการตกลงยังไม่มีการ เป็นทางการนาทีคือมันเป็นเรื่องของการรอเวลา การรอเวลาให้เหมาะสม รอเวลาให้ทางต้นสังกัดเดิมเรียบร้อยก่อนนะคุณจะไปใครจะมาแทนนึกออกป่ะ สถานการณ์ของทีมณตอนนั้นเป็นยังไง เหมือนกันชูเวนดี้ครับเขามี2แบบที่เขาจะต้อง รับใช้ชาติขอมีสมาธิก่อนแล้วก็เงื่อนไขสำคัญคือทางเรอัลโซซิดัดขอให้ดีลจบวันที่1นะ มิถุนายนอย่าเพิ่งไปยุ่งนะขอเป็นวันที่1ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นก็ เตรียมตัวแล้วกันในไลน์ของพี่ฟาบิโซโรมาโน่เนี่ยเขาเมื่อวานนี้เขาไลฟ์สดเลยนะ ไลฟ์สดแล้วเหมือนกับว่า ถ้าจับเป็นภาษากายภาษาคำพูดก็เป็นว่ากูยืนยันเป็น 4-5 รอบแล้วมาแน่นอนเพราะฉะนั้นพวกเองอย่ากระโตกโวยวายเอาเป็นคำพูดไทยๆแล้วกันนะ เอาเป็นคำพูดไทยๆแล้วกันนะ ฟาบริซิโอ โรมาโน่บอกเลยบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันจบแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันเรียบร้อยหมดแล้วตอนนี้เหลือขั้นตอนอย่างเดียวก็คือขั้นตอนที่ จูบิดี้มาตรวจร่างกายเซ็นสัญญาถ่ายรูปแค่นั้นเองครับเอกสารทุกอย่าง ที่มันเป็นเอกสารทั้งกับ Arsenal กับ เรอัลโซซิดัด Arsenal กับ ชูเบเมดี้ Arsenal กับตัวแทนของเอเจนต์ทุกอย่างมันลงตัวมันหมดแล้ว เขาบอกเลยบอกว่า ถ้ามันจะหน้าแตก เขาก็ยอมเพราะว่าเขาเป็นคนยืนยันมากกว่าคนอื่นเลยนะฟาบริซิโอ โรมาโน่เนี่ย4 หนแล้ว เรื่องชูบิเมนดี้ นะเพราะฉะนั้นเอานะเมื่อคนวงในเขาระดับเทพเนี่ยเขายืนยันมาเราเองก็ต้องนะอดทนรอแล้วมันมีเงื่อนไขอย่างที่บอกไงเรอัลโซซิดัดขอก่อนนะให้มันจบนะ เลยมิถุนาไปก่อนนะครับในรายของเจสโก้ก็ข่าวก็บอกมาบอกว่า เหลือแต่ค่าตกลงส่วนตัว ตกลงส่วนตัวเบนจามินเชสโก้ของอาร์เบไลป์ซิกนะครับเหลือค่าตกลงส่วนตัวเงื่อนไขส่วนตัวเท่านั้นเอง ก็ต้องรอเหมือนกันนะแต่ข่าวอะไรข่าวลึกๆเขาบอกมาว่าน่าจะจบแล้วนะโรดริโก้เนี่ยรอคุยครับ พิต้ารอคุยกับ จาเบียลองโซ ใครว่าเราไม่เอาโรดิโก้มีข่าวกับเรานะครับแล้วก็ต้องรอให้ ทางเรอัลมาดริดจบเรื่องสโมสรโลกก่อนซึ่งเขาจะเตะกันวันที่10 13 14 15ใช่ไหมเตะประมาณครึ่งเดือนนะครับก็ต้องรอเพราะนั้นมิถุนายนเนี่ย นักเตะพักร้อนบางคนพักร้อนแล้วก็อยู่วุ่นวายอยู่เรื่องของการซื้อขายเนี่ยแล้วก็เราเองก็พักสมองไปบ้าง <laughs> ถูกป่ะเดี๋ยวจะมีอะไรมาทำให้เยอะแยะนะครับมีคอนเทนต์อะไรมาคุยเยอะแยะแต่ว่าก็อยากให้พวกเราค่อนข้างใจเย็นๆครับผมเห็นเพจน้องๆของผมเนี่ย นะเพจแอดออยเนี่ยโคตรดีเลยเพจโคตรดีเลยแต่ก็มีเกรียนๆเข้าไปหลายคนไปถล่มหลายคนเข้าไปแบบ เหมือนกับ คือจะได้ดั่งใจอ่ะจะต้องเอาของให้ได้ดั่งใจคุณต้องช้าเหลือเกินมันจะต้องอย่างนี้เนี่ยมันเป็นว่าวอย่างนี้คือมันไม่ได้ดั่งใจแล้วก็ตีอกชกลมแล้วก็ไประบายกันในเพจเขาเห็นใจเขาหน่อย นะเห็นใจคนทำเพจบ้างนะครับกำลังใจผมว่าเป็นสิ่งสำคัญ นะคนทำช่องทำเพจกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญคุณอย่าไปถมถุยอะไรเขามากนักเลยถูกป่ะนะอันนี้ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับว่าอย่างไรนะครับ เคป้าเนี่ยน่าจะวันที่เนี่ยผมมีความรู้สึกเคป้าน่าจะเปิดตัวกับเราก่อนนะคนแรกนะน่าจะเปิดตัวกับเราก่อนเพราะมันค่อนข้างดีเลยนะครับส่วนพวกของเชสโก้อะไรก็น่าจะเป็นกลางเดือนอะไรขึ้นไปนะแล้วก็ต้องตามดูนะก็ประมาณนี้เห็นไหมอย่างที่ผมบอกเมื่อวานเนี้ย ลิเวอร์พูลเองเนี่ยขออนุญาตพูดถึงลิเวอร์พูลแล้วกัน นะครับลิเวอร์พูลเองก็มีข่าวเห็นไหมเขาได้ฟริมโปงแล้วใช่ป่ะ ส่วนในรายของเวียสเนี่ยเห็นไหมโฟเรนเวียสที่มีข่าวว่าแน่ๆจะมาแน่ๆตอนนี้ เขาก็ยัง ไม่ดิวไม่ลงตัวนะครับล่าสุดเนี่ย ทางลิเวอร์คูเซ่นปฏิเสธข้อเสนอ ซึ่งเขาคาดว่าน่าจะเป็นการเสนอครั้งที่3แล้วจากลิเวอร์พูล นะครับแหล่งข่าวในเยอรมันระบุว่าลิเวอร์คูเซ่นยังมองโอกาสที่จะเรียกร้องแพ็กเกจเรียกร้องค่าตัวจากฟลอเรนเวียตให้มากที่สุด และพวกเขา คาดหวังว่าลิเวอร์พูลจะกลับมาสู้อีกครั้งหนึ่งตอนนี้ปฏิเสธไปแล้วนะครับล่าสุดลิเวอร์พูลส่งข้อเสนอไปให้113ล้านปอนด์นะ113ล้านปอนด์นะครับแต่ลิเวอร์คูเซ่น ปฏิเสธไปแล้วนะลิเวอร์พูลไม่เต็มใจที่จะยอมจ่ายในราคาที่ลิเวอร์คูเซ่นตั้งไว้ก็คือประมาณ126ล้านปอนด์หรือประมาณ150ล้านยูโร ตั้งไว้ประมาณ126ล้าน130ล้านนะครับแล้วก็จะต้อง ดูที่ว่าลิเวอร์พูลจะถอยหรือจะเอานะแต่ผมว่าน่าจะเอาเพราะว่าฤดูกาลที่ผ่านมาเขาก็ไม่ได้ใช้เงินและเขาเองก็ได้เงินรางวัลอะไรมาเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็ไม่ได้ค่อยได้ใช้เงินด้วยในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาก็ถือว่าอะไรที่ต้องเสริมทัพแล้วนะครับก็ ตอนนี้สถานการณ์ก็คือคงจะต้องมี2ทีม ไม่มี2ทีม คือทั้งลิเวอร์ทั้งลิเวอร์พูลจะต้องคุยกันอีกทีนึงเห็นป่ะที่อะไรที่ว่าแน่ๆแล้วก็ยังไม่แน่เหมือนกันเลยในขณะที่ของเราเนี่ยหนักถึงขนาดที่ว่าเอกสารอะไรเซ็นเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วนะครับก็ ทำอะไรได้บ้างพวกเราทำอะไรไม่ได้ครับก็ได้แต่ รอนะครับ วันนี้เดี๋ยวมาปิดท้ายก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาไล่เรียงถึง นักเตะยอดเยี่ยมของสโมสรนะครับไล่ตั้งแต่ปี 1992 มาเลยของเรามีใครบ้างทำไว้เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวรอดูว่าจะขึ้นภาพอะไรได้เปล่านะเดี๋ยวว่ากันนะครับมาปิดท้ายเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรวะจะเรียกว่าความซวยดีไหม ความซวยหรือเปล่าไม่รู้อะเนาะของคริสตัลพาเลซพี่น้องทีมร่วมลอนดอนของเราครับบอสอนคริสตัลพาเลซ คว้าแชมป์ FA ครับในฤดูกาลที่ผ่านมา ทำให้สโมสรได้ไปเล่นฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับเป็นการเล่น สโมสร ยุโรปครั้งแรกเลย ของคริสตัลพาเลซ ท่ามกลางความแช่มชื่นความดีใจกันอย่าง ฉลองกันเต็มเมืองอ่ะ แต่ว่าล่าสุดนะครับในความโชคดีมันมีความโชคร้ายขึ้นมานะเนื่องจากว่า เจ้าของสโมสรคริสตัลพาเลซเนี่ย นะก็คือในรายของจอห์นทิกเตอร์เนี่ยจอห์นทิกเตอร์เนี่ย ดันน่ะไปเป็นเจ้าของสโมสรอีกสโมสรหนึ่งในยุโรป เท่าที่เข้าไปทราบข่าวมาก็คือไปเป็นเจ้าของสโมสรโอลิมปิกลียง นะที่จบอันดับ 6 ในลีกเอิงฝรั่งเศสและได้ไปยูโรปาลีก มันก็เลยทำให้ กฎกติกาของในยูฟ่าเขาบอกมาว่า คนที่เป็นเจ้าของสโมสร และสโมสรนั้นๆได้ไปเตะบอลยุโรปจะต้องได้ทีมเดียว จะต้องได้ทีมเดียวนะครับ พูดง่ายๆตรงๆนะ จอห์นทิกเตอร์คงไม่ได้นึกหรอกว่าคริสตัลพาเลซจะมาคว้าแชมป์เอฟเอครับอันนี้ผมวิเคราะห์จากตัวผมนะ เพราะว่าเส้นทางมันเสือสิงห์กระทิงแรดอ่ะ เขาก็เลยอาจจะทำเรื่องการโยกย้ายซึ่งการโยกย้ายต่างๆเนี่ยการถ่ายเทหุ้นพูดตรงๆมันมี นะถ่ายเทหุ้นนู่นไปให้คนนี้มันก็มีในทุกวงการแหละนะเพียงแต่ว่าไม่ได้สามารถที่จะถ่ายเทหุ้นได้ทันไง กฎกติกาเขาบอกว่าจะต้องทำให้ทันภายในวันที่1มีนาของปีนั้นๆที่จะลงเตะ ก็คือจะลงเตะในปีหน้านี้ใช่ไหมในปีฤดูกาลล่าสุดเนี่ยก็จะต้องทำให้เสร็จตั้งแต่1มีนาคมที่ผ่านมาต้องทำให้เรียบร้อยแล้วไม่ว่าคุณจะถ่ายเทหุ้นอะไรต่างๆเนี่ย ยักย้ายถ่ายเทใส่นอมินีอ่ะนะก็ต้องยอมรับกันว่าทำจริงๆอ่ะก็เหมือนกับแมนซิตี้ตอนนั้นอ่ะที่ มีหลายทีมอ่ะมีเจ้าของหลายทีมแต่เขาสามารถทำทันไงเขาสามารถทำทันไง โยกย้ายถ่ายเทอะไรอยู่ในพวกนี้ได้ทันแต่ผมว่าคริสตัลพาเลซโดยเฉพาะจอห์นทิกเตอร์เขาคงไม่คาดคิดนะ <laughs> ว่าคริสตัลพาเลซจะเป็นแชมป์ก็เลยไม่ได้ทำไม่ทันนะ เขาบอกว่าเจ้าของสโมสรพยายามจะแก้ไขปัญหาโดยการใส่หุ้นของพวกเขาให้กับคนอื่นไม่รู้ว่าจะซ่อนไปที่ใครครับแต่ ทางยูฟ่าปฏิเสธมาแล้วว่าคุณทำไม่ทันเส้นตายเพราะฉะนั้นปัญหาอยู่ที่จอห์นทิกเตอร์ครับเป็นเจ้าของหลักแล้วก็เขายังเป็นเจ้าของหุ้นในสโมสรอื่นๆในยุโรปด้วย ไม่ได้รับอนุญาต ให้มีทีมของตัวเองมากกว่า1ทีมลงแข่งขันในฟุตบอลยุโรปนะครับเพราะฉะนั้นก็ หวยอาจจะไปถูก ที่ในรายของฟอเรสต์ นะอาจจะไปหวยออกที่ฟอเรสต์ฟอเรสต์จบอันดับ7ฟอเรสต์จบอันดับ7ต้องไปยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์นะครับแต่อาจจะขยับขึ้นมา เพราะว่าถ้าเผื่อในรายของคริสตัลพาเลซไม่ได้ไปปุ๊บเขาจะขยับขึ้นมาครับอันดับ7จะได้ไปยูโรป้าก็คือนอตติงแฮมฟอเรสต์เลยและอีกทีมที่โชคดีนะครับอันนี้เดี๋ยวรอ confirm นะรู้สึกว่า13เนี่ยเขาจะตัดสินกัน รอ confirm อีกทีหนึ่งครับทีมอีกทีมหนึ่งที่น่าจะโชคดีก็คือนกนางนวลไบรตันซึ่งจบอันดับ8ครับไม่ได้ไปไหนนะแต่จะได้ขยับขึ้นมา ไปเล่นในยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกเพราะนั้นฟอเรสต์คือเขาได้ไปอยู่แล้วคอนเฟอเรนซ์แต่ว่าจะขยับขึ้นไปเล่นถ้วยใหญ่ยูโรปาไงส่วนไบรตัน <laughs> อยู่ๆตุ้มนะน่าจะได้ไปยูโรปาคอนเฟอเรนซ์นะครับก็เดี๋ยวลองตามดูความชัดเจนอีกทีแล้วกันนี่แหละครับผมถึงบอกว่าระบบหลังบ้าน ระบบหลังบ้านมันต้องดีระบบหลังบ้านมันต้องรอบคอบทำอะไรจะต้องชัดเจน นะ มันมีตัวอย่างหลายๆทีมอ่ะที่พลาดนู่นพลาดนี่เรื่องจากระบบหลังบ้านไม่ได้ support เพราะนั้นการที่เรามีระบบหลังบ้านที่แข็งแกร่ง ทำอะไรมันอาจจะช้าหน่อยแต่ช้าและชัวร์ ช้าและชัวร์นึกออกป่ะมันก็มีแค่นี้แหละถ้าเผื่อมันช้าและชัวร์ถ้าได้ก็โอเคแต่ถ้าเผื่อมันช้าแล้วไม่ชัวร์แล้วมันจะต้องพลิกแผนอื่น ก็ต้องไปตาม เกม เขาเป็นแผนอื่นเราก็ต้องแผนอื่นเราจะทำอะไรได้ นึกออกปะ ทำให้สุขภาพเราดีทำให้หัวสมองเราแจ่มใสในทุกๆวันกับข่าวดีกว่าผมจะบอกไงผมจะตื่นเต้นทุกครั้งกับการที่เรามีข่าวคนนู้นคนนี้ ตื่นเต้นแล้วไม่เอามาเป็นทุกข์ลุ้นไม่สนุกเฮ้ยได้อย่างงู้นนี้รวมถึงทีมอื่นด้วยจริงๆนะ รวมถึงทีมอื่นด้วยทีมอื่นได้ด้วยตัวอะไรผมก็เข้าไปอ่านนะแล้วก็เฮ้ยก็ยินดีโหแม่งได้ตัวดีเว้ยเฮ้ยเจ๋งว่ะเฮ้ยทีมแม่งแข็งดีเว้ยแล้วทำไมเราไม่รู้ก็เพราะเราไม่ได้ตามเขาไงนะแต่คนที่เป็นแฟนทีมนั้นผมว่าเขารู้เพราะว่าอะไร มันเป็นแฟนอ่ะมันก็มีข่าวอ่ะอย่างของเราอ่ะเราก็ตามกว่าอาร์เซนอลใช่ไหมอาร์เซนอลมีสนใคร1 2 3 4เท่านั้นเองนะครับเชียร์บอลแบบมีความสุขแล้วกันนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อย มาทำถึงเรื่องของนักเตะยอดเยี่ยมของเราย้อนไปสัก10 ปี 20 ปีแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวจะมีภาพมาด้วยละกันครับประมาณนี้สำหรับเช้านี้เนาะเข้ามาดูหน่อยเมื่อวานคนดูน้อยนะเมื่อวานฝนตกอ่ะติดฝนเหรอ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับให้กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยส่งกำลังใจพี่น้องเจ้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ทั้ง3ฐานจังหวัดชายแดนภาคใต้และช่วงที่ติดกับคแมร์ด้วยนะครับคุณสุดยอดอยู่แล้วที่ ปกป้องอธิปไตยให้กับประเทศไทยครับมีหลายคลิปนะคุณพ่อจะต้องแต่งตัวชุดทหารล่ำลากอดลูกกอดเมียนะแล้วก็หลายคนก็ ชาวบ้านก็ขับรถจากกรุงเทพจากทั่วสารทิศเลยนำข้าวปลาอาหารนำน้ำดื่มนะครับแล้วก็ไปทำอาหารเลี้ยงกับพี่น้อง ฐานอาหารที่ต้องไปปฏิบัติหน้าที่เพราะไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นในทุกเวลานาทีแหละนะไอ้คำพูดบางคำพูดมันก็เชื่อถือไม่ได้หรอกสำหรับบางประเทศพูดตรงๆนะเพราะนั้นก็ต้องอยู่เฝ้าอย่างระมัดระวังแล้วก็กำลังใจพี่น้องของคนไทยเราหลากหลายจริงๆนะครับก็เป็นกำลังใจพี่น้องทุกท่านด้วยคุณสุดยอดอยู่แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ